ตามตามตาตามตา
เฮ้ย นะกูเป็นไงล่ะ
มาดีแล้วเพื่อนอยู่ดีๆแล้ว มีใครตายไปเกิดกับกูเปล่า
โอ้ยเฮียโดนแต่ไม่ตายอีกแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยพี่เกิดตรงนี้แหละพี่
กูน่าจะวิ่งชุบไปประมาณร้อยกว่าตัว
พี่ได้ที่ลงละ
นี่ล่ะกูวิ่งชุบคนอื่นแต่ไม่มีใครมาชุบกูหรอก
ไอ้เฮียมันเข้าไปข้างในแล้ว เข้าไปข้างในแล้ว
หลบข้างใต้ไว้กูสั่งระเบิดมันลง F แล้วเพื่อน อะไรตอนนั้นต่อตา
ก็ยิงมาให้ตาย มาชุบกู
แล้ว
ต่อหน้าต่อตาจริงโหโคตรมัน
มีเข้ามาได้ป่ะมี่
ก็แบบนี้
มึงอยู่ที่ไหน
อ่ะบอยขึ้นมาดิไปไหนอะ
อยู่ไปขับรถถัง
อ๋อหอ
ไอ้เหี้ยรถถังก็กูขับแล้วไงเพื่อน
มีคันเดียวเหรอ ปั่นแล้วพวกเต็มเลยเหี้ยมึงกลับมาเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
กลับมา
ว่ายน้ำไป ว่ายน้ำกลับไป
อ๋อ
เดี๋ยวอ๋อบอยเพื่อนขับมาแล้วนะ
เออ
ไปด้วย <laughs> ไปด้วย บอกเพื่อนไปด้วย
พี่ต้องบอกเต็มเรือ พี่อยู่คันเดียว